สื่อการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ เนื้อหาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยนางสาว Panita Seeyo คุณครูโบเองค่ะ เนื้อหาประจำวันอังคารที่ 28 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคาร วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาในบทที่ 6 เป็นแผนภูมิรูปภาพมาให้หนูๆได้เรียนเนาะ เราไปดูเนื้อหาด้านในกันเลยค่ะ ในเนื้อหานะคะ เรามาดูข้อ 6.1 กันก่อน เขาบอกการอ่านแผนภูมิรูปภาพอย่างง่ายเป็นยังไง เรามาดูกันเลย ข้อที่ 1 คุณแม่ซื้อผลไม้ชนิดต่างๆ คำว่าแผนภูมิรูปภาพก็จะเป็นการนำรูปภาพมาแสดงใช่ไหมคะ ให้รู้ว่าชนิดนี้มีเท่านี้ ชนิดนี้มีเท่านี้ และเอามาเปรียบเทียบกัน อันนี้คือแผนภูมิรูปภาพนะคะ ทีนี้เรามาดู เขาบอกคุณแม่ซื้อผลไม้ชนิดต่างๆ ดังนี้ มีอะไรบ้างคะ มีแอปเปิ้ล มีส้ม มีกล้วย มีมะม่วงใช่ไหมคะ มีผลไม้อยู่ 4 ชนิด เขาบอกว่าระบายสีผลไม้ในแผนภูมิรูปภาพให้เท่ากับจำนวนที่แม่ซื้อมา ทีนี้เรามาดูด้านบนกันก่อนว่าผลไม้ชนิดใดมีกี่ลูกเนาะ ดูที่แอปเปิล 1 2 3 4 มีแอปเปิลอยู่ 4 ลูก เขียนไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ เวลาระบายสีเราจะได้ไม่ลืม ต่อไปส้ม 1 2 3 4 5 มีส้ม 5 ต่อไปกล้วย 1 2 3 มีกล้วยอยู่ 3 มีมะม่วงอยู่ 1 2 มีมะม่วงอยู่ 2 จากนั้นให้นักเรียนระบายสีตามจำนวนที่เขียนไว้ด้านบนได้เลยค่ะ เวลาหนูระบายให้หนูระบายจากด้านล่างนะคะ นับจากด้านล่างขึ้นด้านบน ตอนนี้คุณครูก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแอปเปิล4ลูก มีส้ม5ลูก มีกล้วย3ลูก แล้วก็มีมะม่วง2ลูก ทีนี้เรามาดูด้านล่าง ด้านล่างเขาบอกว่าเติมคำตอบใช่ไหมคะ ข้อ 1.1 เขาบอกคุณแม่ซื้ออะไรมากที่สุด ทีนี้เราก็มาดูที่แผนภูมิรูปภาพของเราตรงนี้ ว่าคุณแม่ซื้ออะไรมากที่สุด อะไรมากที่สุดเอ่ย ก็คือส้มนั่นเอง หนูก็นำคำว่าส้มมาเขียน สอโอมอสมไม่โท ส้ม ต่อไปข้อ 2 คุณแม่ซื้ออะไรน้อยที่สุด น้อยที่สุดเราก็มาดู ตืดตืดตืด นี่ใช่ไหมคะ น้อยที่สุดก็คือ มะม่วงนั่นเอง มออะมะ มออัวงอมวงไม่เอกม่วง มะม่วง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้ ทีนี้เราไปดูข้อที่2 หน้าต่อไปเขาบอก ลูกอมในโถมีหลายสีน่ากิน แยกลูกอมออกตามกลุ่มสีต่างๆ และเขียนแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้ ทีนี้ ตัวนี้เขาแยกให้เราแล้วเนาะ เขาแยกลูกอมแต่ละสีมาให้เราแล้วมีสีชมพู เรามานับดูว่าสีชมพูมีกี่ก้อน 1 2 3 4 5 6 มี 6 ก้อน สีแดง 1 2 3 4 สีฟ้า 1 2 3 4 5 และสีเหลือง 1 2ทีนี้เรารู้จำนวนของลูกอมแต่ละสีแล้ว นี่เรามาดูด้านล่างเขาบอกว่า วงล้อมรอบคำตอบ ให้หนูวงล้อมรอบคำตอบนะคะ ข้อ 2.1 เขาถามว่าลูกอมสีใดน้อยที่สุด ให้เรามาดูฝั่งนี้ ให้เรามาดูตัวนี้นะคะ เราถึงจะรู้ว่าตัวไหนน้อยที่สุด ตัวไหนน้อยที่สุดเอ่ย สีเหลืองนั่นเอง หนูก็วงกลมที่สี เหลืองเลย ข้อ 2.2 ก็ถามว่า ลูกอมสีใด มากกว่าลูกอมสีใดอยู่ 3 เม็ด ลูกอมตัวไหนมากกว่าลูกอมตัวไหนอยู่ 3 เม็ด ฉะนั้นหนูต้องนำลูกอมแต่ละสีไปลบกันนะคะ มีสีชมพู 6 เม็ด ลบสีแดง 4 เม็ด เท่ากับ 2ยังไม่ใช่ มีสีฟ้า 5 เม็ด ลบสีเหลือง 2 เม็ด เท่ากับ 3 เจอหรือยัง เจอแล้วนะคะ ฉะนั้นหนูต้องเอาลูกอมที่มี 5 เม็ดก็คือ ลูกอมสีฟ้า มากกว่าลูกอมสีเหลืองอยู่ 3 เม็ดนั่นเอง วงกลมตามคุณครูเลยนะ ข้อ 2.3 ก็ถามว่าลูกอมสีใด รวมกับลูกอมสีใดแล้วได้เท่ากับ 10 เม็ด เราก็เอา 6 บวก 4 เอาสีชมพูบวกสีแดง เจอแล้ว 6 บวก 4 เท่ากับ 7 นะคะ ฉะนั้นหนูก็วงกลมสีชมพูกับสีแดง รวมกันแล้วได้ 10 เม็ด เสร็จแล้วสำหรับหน้านี้ง่ายไหมเอ่ย ทำตามคุณครูเลยเด้อ ทีนี้เราไปดูหน้าต่อไป เรามาดูข้อที่ 3 เขาบอกจำนวนขนมจีบที่นักเรียนกินในงานเลี้ยงปีใหม่ดังนี้ เป็นตารางให้ดูว่าจำนวนขนมจีบที่นักเรียนกินในงานปีใหม่ มีเด็กหญิงใบบัว กินขนมจีบไปกี่ชิ้น กินไป 3 ชิ้น มีเด็กหญิงออมสินกินไปกี่ชิ้นคะ 2 ชิ้นเนาะ เด็กชายต้นกล้ากินไปกี่ชิ้นคะ 5 ชิ้น เด็กหญิงแก้วตา กินไปกี่ชิ้นเอ่ย 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็เด็กชายขุนกินเยอะที่สุดเลย กินไปกี่ชิ้น 6 ชิ้นนั่นเอง ทีนี้เราทราบจำนวนแต่ละคนที่กินขนมจีบแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูด้านล่าง เขาบอกจากแผนภูมิรูปภาพเติมคำตอบ ให้เราเติมคำตอบในแต่ละข้อเนาะ เราดูข้อ 3.1 เขาถามว่า แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไร แสดงอะไรคะด้านบนหัวข้อมัน แสดงจำนวนขนมจีบที่นักเรียนกินในงานเลี้ยงปีใหม่ หนูเอาตรงนี้ลงมาเขียนตอบได้เลย เมื่อนักเรียนนำมาเขียนเสร็จแล้ว ทีนี้เราไปดูข้อ 2 ข้อ 3.2 เขาบอก ต้นกล้ากินขนมจีบกี่ชิ้นเราก็มาดูที่ต้นกล้า ต้นกล้ากินขนมจีบกี่ชิ้นคะ กินไป 5 ชิ้น เขียนเลขไทยนะคะ โอเค ข้อที่ 3 นักเรียนกินขนมจีบรวมกันทั้งหมดกี่ชิ้น หนูทีนี้หนูต้องเอาทั้งหมดมารวมกันละ เอาใบบัว 3 ใช่ไหมคะ ออมสินบวก 2 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 3 บวก 2 เป็น 5 จากนั้นบวกต้นกล้าเข้าไป 5 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 10 บวก 4 บวกแก้วตาเข้าไป เท่ากับ 14 บวกขุนเข้าไป 6 เท่ากับ 20 ฉะนั้นนักเรียนกินขนมจีบทั้งหมดรวมกัน 20 ชิ้น เขียนเลขไทยลงเลย ต่อไปข้อ 4 เขาว่านักเรียนกินขนมจีบมากที่สุดคือใคร มากที่สุดเลยอ้วนๆ คือใครคะ คือขุนนั่นเอง ต่อไป นักเรียนที่กินขนมจีบน้อยที่สุดใครคะ กินน้อยๆ ออมสิน หนูก็เอาออมสินมาเขียน ข้อที่ 6 ออมสินกินขนมจีบน้อยกว่าต้นกล้าอยู่กี่ชิ้น ออมสินกินเท่าไหร่เมื่อกี้ ออมสินกินไป2ชิ้นใช่ไหมคะ ต้นกล้ากินไป5ชิ้น ฉะนั้นต้องเอาต้นกล้ามาลบออมสินออกเพื่อจะได้รู้ว่าออมสินกินขนมจีบน้อยกว่าต้นกล้าอยู่เท่าไหร่ 5 ลบ 2 5 หักออก2เหลือ 3 ฉะนั้นข้อนี้ออมสินกินขนมจีนน้อยกว่าต้นกล้าอยู่3ชิ้นนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 7 แก้วตาต้องกินขนมจีบเพิ่มอีกกี่ชิ้น จึงจะเท่ากับขุน เราไปดูแก้วตา อ๋อ แก้วตากินไป4ชิ้น อยากรู้ว่าต้องกินเพิ่มเท่าไหร่ให้เท่าขุน ให้เอาขุนมาลบแก้วตาออกนะคะ เอา6ลบ4 6ลบ4 1 2 3 4 เหลือ 2 ฉะนั้นแก้วตาต้องกินขนมจีบเพิ่มอีก2ชิ้นถึงจะเท่ากับขุนเนาะ ทีนี้มาดูข้อ 8 เขาบอกออมสินต้องกินขนมจีบเพิ่มกี่ชิ้น จึงจะมากกว่าใบบัว2ชิ้นเพิ่มก็คือ มากกว่าก็คือบวกเนาะโอเค ทีนี้เราก็มาดูใบบัว ใบบัวเขากิน3ชิ้น ออมสินกิน2ชิ้น เอาใบบัวกับออมสินมารวมกัน3บวก2เป็น5ฉะนั้นออมสินต้องกินเพิ่มอีก5ชิ้นนะคะถึงจะมากกว่าใบบัว2ชิ้นมากกว่าใบบัว2ชิ้นยังไงคะคุณครูหนูก็ลองเอา5ลบใบบัวออก3ใช่ไหม5ลบ3ก็จะเหลือ2นี่ไงคะมากกว่าใบบัว2ชิ้นฉะนั้นข้อนี้ตอบ5เด้อโอเคต่อไปเป็นข้อ 6.2 แล้วการอ่านแผนภูมิรูปภาพ ทีนี้มาดูข้อที่1กิจกรรมการละเล่นไทยในงานปีใหม่แผนภูมินี้แสดงอะไรคะเขาแสดงจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการละเล่นไทยในงานปีใหม่ทีนี้เราก็มาดูว่ามีการละเล่นอะไรบ้างอันแรกการละเล่นงูกินหางอันที่2ม้าก้านกล้วย อันที่3หมอนซ่อนผ้าและอันที่4รีรีข้าวสารเนาะทีนี้เรามาดูก่อนเขาบอกว่ากำหนดให้รูปยิ้ม1รูปแทนจำนวนนักเรียน1คน ทีนี้เราก็มาดูงูกินหางว่ามีคนที่ เข้าไปเล่นเนี่ยกี่คน1 2 3 4งูกินหางมี4คน ม้าก้านกล้วย3คน หมอนซ่อนผ้าเยอะเลยเนาะ1 2 3 4 5 6 7หมอนซ่อนผ้า7คนและรีรีข้าวสาร1 2 3 4 5 6รีรีข้าวสาร6คนนั่นเองทีนี้เราไปดูด้านล่างเขาบอกจากแผนภูมิรูปภาพเติมคำตอบข้อ 1.1 เขาบอกมีนักเรียนเล่นรีรีข้าวสารกี่คนเราก็มาดูรีรีข้าวสารเล่นกี่คนคะ เล่น6คนตอบลงไปเลยต่อไปข้อ 1.2 มีนักเรียนเล่นม้าก้านกล้วยน้อยกว่ามอนซ่อนผ้ากี่คนน้อยกว่าก็คือลบใช่ไหมคะ ม้าก้านกล้วยมีเท่าไหร่มี3ใช่ไหมคะมอนซ่อนผ้ามีเยอะเลยมี7ฉะนั้นเอา7ลบ3 7หักออก3 1 2 3เหลือ4ฉะนั้นมีคนเล่นม้าก้านกล้วยน้อยกว่ามอนซ่อนผ้า4คนนั่นเองข้อ 1.3 มีนักเรียนที่เล่นมอนซ่อนผ้าเท่ากับ เท่ากับใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้เลย นักเรียนที่เล่น อะไรรวมกับนักเรียนที่เล่นอะไรก็คือมอนซ่อนผ้ามีเยอะที่สุดก็คือ7คนใช่ไหมคะ ฉะนั้น7เท่ากับอะไรรวมกันแล้วได้7ทีนี้เรามาดู คุณครูจะเอางูกินหางมารวมกับม้าก้านกล้วย4บวก3 4 5 6 7เจอแล้วฉะนั้นเราก็นำมาเขียนเลยคือนักเรียนที่เล่นงูกินหาง รวมกับนักเรียนที่เล่นม้าก้านกล้วย ก็จะมีค่าเป็น7เท่ากับ7ใช่ไหมคะโอเค หน้าต่อไปแล้วนะ ต่อไปไปดูข้อที่2ในการเล่นเกมตัวต่อนำตัวต่อมาต่อเป็นรูปต่างๆทีนี้ แผนภูมินี้เขาแสดงจำนวนนักเรียนที่ต่อเป็นรูปต่างๆเนาะก็จะมี1รูปหุ่นยนต์กี่คน กำหนดให้รูปยิ้มแทนจำนวนนักเรียน1คน ฉะนั้นหุ่นยนต์กี่คนคะ2คน รถยนต์ล่ะ2คนเหมือนกัน รูปบ้าน1 2 3 4ดอกไม้1 2 3 4 5 6 7 8เยอะที่สุดเลย และรูปสัตว์1คน ทีนี้เรามาดูด้านล่างเขาบอกจากแผนภูมิรูปภาพเติมคำตอบ ดูจากแผนภูมิแล้วตอบคำถามเนาะ ข้อ 2.1 มีนักเรียนต่อเป็นรูปดอกไม้กี่คนเราก็มาดูรูปดอกไม้ กี่คนคะ8คนตอบลงไปเลย 2.2 มีนักเรียนต่อเป็นรูปอะไรน้อยที่สุด เรามาดูรูปอะไรน้อยที่สุดคะหนึ่งนี่ รูปสัตว์เราก็ตอบไปสัตว์โอเค ข้อ 2.3 มีนักเรียนต่อเป็นรูปสัตว์น้อยกว่าต่อเป็นรูปบ้านกี่คน ในรูปบ้านมีรูปบ้าน4ใช่ไหมคะรูปสัตว์1เอา4ลบ1เท่ากับ4ลบ1เหลือ3นั่นเองฉะนั้นตอบ3คน 2.4 มีนักเรียนต่อเป็นรูปหุ่นยนต์รูปรถยนต์และรูปบ้านรวมกันเท่ากับนักเรียนที่ต่อเป็นรูปอะไรเราก็มาดูรูปหุ่นยนต์มีเท่าไหร่ มี2รวมก็คือบวกใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปรถยนต์อีก2แล้วก็มีรูปบ้านอีก4ทีนี้รวมกันได้เท่าไหร่2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8แล้วเราก็มาดูว่า8เนี่ยมันไปตรงกับจำนวนตัวใด ตรงกับดอกไม้นักเรียนก็ตอบดอกไม้ลงไป ต่อไปข้อ 2.5 มีนักเรียนต่อเป็นรูปดอกไม้ได้แล้วหรือตัวต่อออกแล้วไปต่อเป็นรูปสัตว์3คนจะได้แผนภูมิรูปภาพที่มีนักเรียนต่อรูปดอกไม้กี่คนและมีนักเรียนที่ต่อเป็นรูปสัตว์กี่คน เขาบอกว่ามีนักเรียนที่ต่อเป็นรูปดอกไม้แล้วเขาลื้อใช่ไหมคะเขาลื้อไปต่อเป็นรูปสัตว์3คนฉะนั้นหนูต้องเอา8ลบ3ลบ3ออกจะเหลือเท่าไหร่1 2 3 4 5 5เหลือ5คน และมีนักเรียนต่อรูปสัตว์กี่คนเขาลื้อจากรูปดอกไม้มาต่อเป็นรูปสัตว์ฉะนั้นต้องเอามาเป็นเพิ่มเป็นรูปสัตว์อีก3ใช่ไหมคะก็เป็น1 2 3 4นั่นเอง โอเคนะต่อไป ข้อที่ 3 ในงานเลี้ยงปีใหม่ครูเตรียมขนมชนิดต่างๆไว้ให้นักเรียนกินเป็นจำนวนเท่ากันแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงจำนวนขนมชนิดต่างๆที่เหลือในถาดเนาะหลังจากที่นักเรียนกินไปแล้วมันเหลือในถาดเขาบอกกำหนดให้สามเหลี่ยมนี้แทนจำนวนขนม1ชิ้น อันแรกคือวุ้นกะทิ 1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ วุ้นกะทิมีอยู่7ชิ้นถั่วกวนมี3ชิ้นตะโก้มีเท่าไหร่1 2 3 4 5อ่ะตะโก้มี5ชิ้นทีนี้เรามาดูคำถามด้านล่างจากแผนภูมิรูปภาพเติมคำตอบข้อ 3.1 เขาบอกว่าขนมอะไรเหลือมากที่สุดโอ้นี่ไงอะไรคะวุ้นกะทินั่นเองต่อไปเลยค่ะวุ้นกะทิ 3.2 ขนมอะไรเหลือน้อยที่สุดอ่ะน้อยที่สุดตรงกลางขนมถั่ว กวนนั่นเองเขียนลงไปเลยข้อ 3.3 ขนมตะโก้เหลือมากกว่าขนมถั่วกวนอยู่กี่ชิ้นอ่ะเราดูตะโก้ตะโก้มี5อยากรู้ว่าเหลือมากกว่าเท่าไหร่ให้เอา5ลบ3ลบถั่วกวนออกก็จะได้คำตอบ5ลบ3เหลือ2โอเคตอบ2ชิ้นนะคะ 3.4 ขนมถั่วกวนเหลือน้อยกว่าขนมวุ้นกะทิอยู่กี่ชิ้นเอาวุ้นกะทิมาลบออกเอา7ลบ3 1 2 3เหลือ4นั่นเองฉะนั้นขนมถั่วกวนเหลือน้อยกว่าวุ้นกะทิอยู่4ชิ้นโอเค 3.5 นักเรียนชอบกินขนมอะไรมากที่สุดอ่ะมากที่สุดอ่ะเราจะตอบวุ้นกะทิได้ไหมลูกไม่ได้นะคะเพราะว่าแผนภูมิรูปภาพนี้เขาแสดงขนมที่มันเหลือแสดงว่าขนมที่คนกินเยอะที่สุดจะต้องเหลือมากหรือเหลือน้อย ต้องเหลือน้อยนะคะเพราะว่าเขากินไปเยอะมันเลยเหลือน้อยส่วนอันไหนที่เหลือเยอะๆนั่นคือคนไม่ค่อยกินใช่ไหมลูก ฉะนั้นขนมที่นักเรียนชอบกินมากที่สุดก็คืออะไรเหลือน้อยๆถั่วกวนนั่นเองเพราะอะไรคะเพราะเหลือน้อยที่สุดและชอบกินขนมอะไรน้อยที่สุด ชอบกินน้อยที่สุดก็คือของที่มันเหลือเยอะที่สุดใช่ไหมคะนั่นก็คืออะไร วุ้นกะทินั่นเองเพราะอะไรคะเพราะเหลือเยอะที่สุดใช่ไหมคะเหลือมากที่สุดเนาะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วไปดูหน้าต่อไปกันเลยต่อไปเป็นข้อ 6.3 รอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพเรามาดูรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพเป็นยังไง ข้อ 1 ครูเตรียมของขวัญปีใหม่ไว้ให้นักเรียนคนละ1กล่องแต่ละคนได้รับของขวัญดังนี้กระปุกออมสินกี่คนคะมีกี่ขีด1 2 3 4มี5ขีดแสดงว่า5คนต่อไปตุ๊กตาหมี มี 1 2 3 มีเครื่องบินของเล่น 1 2 3 มีลูกฟุตบอล 1 2 3 4 5 6 โอเค นักเรียนเขียนจำนวนลงเหมือนคุณครูเลยนะคะ เขียนตัวเลขลงไปเลย เขียนแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้1 ยิ้มแทนจำนวนนักเรียน 1 คน มีกระปุกออมสินกี่คน 5เราเขียนด้านบนไว้แล้วเนาะ เราก็สามารถเอาลงมาเขียนใส่ด้านล่างได้เลยเนาะที่เราขีดไว้ โอเค ทีนี้เรามาดูคำถามด้านล่าง เติมคำตอบข้อ 1 มีนักเรียนได้ตุ๊กตาหมีกี่คน ตุ๊กตาหมี 3 คน ตอบเลย 1.2 ถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ให้ครบจำนวนนักเรียน แต่มีของขวัญเหลืออยู่ 3 กล่อง แสดงว่านักเรียนห้องนี้มีทั้งหมดกี่คน ฉะนั้นเราจะรู้ว่ามันเหลือไม่เหลือ เราต้องเอาจำนวนทั้งหมดมารวมกันก่อนว่ามันมีเท่าไหร่ กระปุกออมสิน 5 บวก ตุ๊กตาหมี 3 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 5 บวก 3 5 6 7 8 เท่ากับ 8 แล้วบวกเครื่องบินเข้าไปอีก 3 8 9 10 11 ได้ 11 และบวกลูกฟุตบอลไปอีก 6 11 12 13 14 15 16 17 ฉะนั้นตอนนี้มีนักเรียนทั้งหมด 17 คน แต่เขาบอกว่ามีของขวัญเหลืออยู่ แสดงว่าเอาอะไรมาลบกับจำนวนนักเรียนให้มันเหลือ 3 กล่อง อะไรคะ นักเรียนก็เอา 17 บวก 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเนาะ 17 18 19 20 20 นั่นเอง ฉะนั้นคุณครูต้องเตรียมของขวัญไว้ 20 กล่องนะคะ ถึงจะเหลือ 3 กล่อง เพราะว่าเด็กมี 17 คนเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูหน้าต่อไป เป็นข้อ 2 ครูติดแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนของเล่นไว้ในห้องเรียนดังนี้ แผนภูมินี้แสดงจำนวนของเล่นชนิดต่างๆ มีรถใช่ไหมคะ รถดำบ่ มีเครื่องบิน มีเรือใบ แล้วก็มีรถยนต์ วงกลม 1 วงแทนจำนวนของเล่น 1 ชิ้น มีรถดำอยู่ 3 คัน มีเครื่องบินอยู่ 5 ลำ มีเรืออยู่กี่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ 7 ลำ มีรถยนต์อยู่ 1 คัน ทีนี้เราไปดูคำถามด้านล่าง คำถามถามว่าจากแผนภูมิรูปภาพเติมคำตอบ 2.1 มีเครื่องบินจำนวนกี่ชิ้น มาดูกี่ชิ้นเอ่ย 5 ชิ้นนั่นเอง ตอบเป็นเลขไทยลงไปเลย ข้อ 2.2 มีเรือใบมากกว่ารถยนต์อยู่กี่ชิ้น เรือใบมีอยู่ 7 เนาะ 7 มากกว่ารถยนต์ 7 ลบ 1 ทีนี้ 7 ลบออก 1 เหลือ 6 นั่นเอง ตอบมีอยู่ 6 ชิ้น 2.3 ของเล่นที่มากที่สุดกับของเล่นที่น้อยที่สุดต่างกันอยู่กี่ชิ้น เราก็ดูของเล่นที่มากที่สุดก็คือเรือใบ 7 ใช่ไหมลูก เอามาลบกับของเล่นที่น้อยที่สุดก็คือรถยนต์ 1 ชิ้น ก็ถามว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่ ก็เอา 7 ลบ 1 เหลือ 6 นั่นเอง ฉะนั้นต่างกันอยู่ 6 ชิ้น 2.4 ถ้ารถดัมหายไป 2 ชิ้น จะเหลือรถดัมอยู่กี่ชิ้น ตอนนี้รถดัมมีอยู่ 3 ถ้าหายไป 2 ก็คือลบออก 2 เหลือ 1 นั่นเอง ง่ายๆเลย 2.5 หลังเลิกเรียนหัวหน้าห้องนับจำนวนของเล่นที่เหลืออยู่ได้ดังนี้ ดูรถดัม 1 2 3 3 ชิ้น ดูเครื่องบิน 1 2 3 4 ดูเรือ 1 2 3 4 5 รถยนต์ 1 หัวหน้าห้องสรุปว่าของเล่นไม่ครบ เติมตัวเลขแสดงจำนวนของเล่นที่หายไปลงในช่องว่าง รถดัมหายไปไหมลูก รถดัมไม่ได้หายไปนะคะ รถดัมยังเหลือ 3 ชิ้นอยู่เหมือนเดิมเนาะ เครื่องบินหายไปไหมคะ 4 ชิ้นกับ 5 ชิ้น หายไปกี่ชิ้นเลย หายไป 1 ชิ้น เรือใบมีอยู่ 7 แต่เหลือ 5 7 แต่เหลือ 5 ใช่ไหม แสดงว่าหายไปเท่าไหร่ หายไป 2 ชิ้น รถยนต์มี 1 ชิ้นเหลือ 1 ชิ้น ฉะนั้นมีแค่ 2 อย่างที่หายไปเนาะ โอเคนะคะ เขียนตามคุณครูได้เลย หน้าต่อไปข้อที่ 3 ปอน ปอ และปัง เล่นเกมตอบปัญหา หากใครตอบถูกก่อนจะได้รับดาว เป็นรางวัลข้อละ 1 ดวง รอยขีด 1 ขีด หรือเติมตัวเลขแสดงดาวในช่องว่าง ปอนมีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5มีอยู่ 5 ปังมีเท่าไหร่คะปัง ปังมีอยู่ 10 แต่ตอนนี้ปังขีดไปแล้วเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้นะคะ เป็นก้อนละ 5 เนาะ ต่อไปปอมีเท่าไหร่ ปอมี 4 หนูก็ขีด 1 2 3 4แบบนี้เลยตามคุณครูเลย ทีนี้เขาบอกระบายสีดาว แสดงจำนวนดาวของปอน ปอและปังในแผนภูมิรูปภาพ จำนวนดาวที่แต่ละคนได้ จำนวนดาวก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เราระบายสีตามจำนวนได้เลย คนแรกคือปอน คนที่2คือปัง และคนที่3คือปอ จากนั้นระบายสีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็ทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็อย่าลืมนะคะ ทำให้เสร็จเหมือนคุณครูด้วย ทีนี้เรามาดูด้านล่างเขาบอกเติมคำตอบข้อ 3.1 ปอนได้ดาวกี่ดวงคะปอน ปอนได้ดาว 5 ดวง แสดงว่าปอนตอบปัญหาถูกก่อนคนอื่นกี่ข้อคะ กี่ข้อ ข้อละ1ดวง ได้5ดวงก็แสดงว่าตอบได้5ข้อนั่นเอง โอเค 3.2 คนที่ตอบปัญหาถูกก่อนมากที่สุดคือใคร ใครเอ่ยมี10ดวง คือปังนั่นเอง ปอะงอปัง ต่อไป 3.3 ปอนได้ดาวน้อยกว่าปังอยู่กี่ดวง เรามาดูปอน ปอนได้5ใช่ไหมคะ ปังได้10เอา10ลบ5เพื่อหาว่าได้น้อยกว่าเท่าไหร่10ลบ5เหลือ5นั่นเอง ฉะนั้นปอนได้ดาวน้อยกว่าปังอยู่5ดวง แต่ได้มากกว่าปออยู่กี่ดวง อยากรู้ว่าได้มากกว่าเท่าไหร่ก็เอา5ไปลบปอ ปอคือ4มากกว่าเท่าไหร่5ลบ4เหลือ1นั่นเองนะคะ ตอบ1 3.4 ปอนและปอมีดาวรวมกันกี่ดวง เรามาดูปอน ปอนมี5บวกกับปอ ปอมี4 4 5บวก4 5 6 7 8 9มีรวมกันอยู่9ดวง แต่ยังน้อยกว่าปังอยู่กี่ดวง เราก็เอาปังมาลบ ปังมี10ลบ9 10ลบ9เหลือ1นั่นเอง โอเค 3.5 ถ้ามีปัญหาทั้งหมด20ข้อ ปัญหาที่ไม่มีใครตอบถูกเลยมีกี่ข้อ นักเรียนต้องนำทั้งหมดมารวมกันก่อนว่าที่เขาตอบได้มันมีกี่ข้อเนาะ เอา5บวก10เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ15ใช่ไหมคะ บวกเข้าไปอีก4เป็น19 ทีนี้อยากรู้ว่าถ้ามันมีปัญหาอยู่20ข้อ ปัญหาที่ใครตอบไม่ได้เลย ฉะนั้น20ลบ19เท่ากับ1นั่นเอง โอเค เขียนตามคุณครูได้เลยค่ะ ไปดูหน้าต่อไป หน้าสุดท้ายแล้ว แบบฝึกท้ายบทนะคะ เขาบอกคุณแม่ให้ร้านค้าจัดตะกร้าผลไม้ไปเยี่ยมคุณย่าดังนี้ 1. ในตะกร้ามีมะม่วง ส้มโอ ชมพู่และฝรั่ง 2. มีส้มโออยู่3ผล 3. มีมะม่วงมากกว่าส้มโอ2ผล 4. มีฝรั่งน้อยกว่ามะม่วง1ผล 5. มีชมพู่เท่ากับมะม่วงทีนี้เรามาดูด้านล่างเขาบอก เติมชื่อผลไม้ลงในแผนภูมิรูปภาพให้ตรงกับจำนวนผลไม้ในตะกร้า อันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องหาจำนวนผลไม้ก่อนเนาะ ว่าจำนวนผลไม้ชนิดใดมีเท่าใดเราถึงจะมาเขียนใส่ใน จำนวนผลไม้ในตารางด้านล่างได้เนาะ ทีนี้เรามาดูก่อน เขาบอกในตะกร้ามีมะม่วง ส้มโอ ชมพู่และฝรั่ง มีส้มโออยู่3ผลเนี่ย เรารู้แล้วว่าส้มโอมี3 มีมะม่วงมากกว่าส้มโอ2ผล มากกว่าก็คือเอา3บวก2ได้เท่ากับ5 แสดงว่ามีมะม่วงอยู่5ผลนั่นเองเขียนไว้มะม่วง5 มีส้มโอ3เนาะ ทีนี้ข้อที่4เขาบอกมีฝรั่งน้อยกว่ามะม่วง1ผล เราก็เอา มะม่วงคือ5มาลบกับฝรั่ง1เนาะ ได้เท่ากับ5ลบ1เหลือ4 ฉะนั้นมีฝรั่งอยู่4ผล มีชมพู่เท่ากับมะม่วงมีมะม่วง5แสดงว่าชมพู่ก็ต้อง5เช่นกัน เสร็จแล้วเรามาดูในแผนภูมิด้านล่างนะคะ อันแรกคือ 1 2 3 4อันนี้มี5ผล ฉะนั้นเราเอาคำว่ามะม่วงมาเขียนเลยค่ะ เพราะว่ามีค่าเท่ากับ5ผลเท่ากันเนาะ ต่อไป 1 2 3 อะไรที่มี3ก็คือส้มโอนั่นเองเขียนลงไปเลย ต่อไป 1 2 3 4 อะไรที่มี4ผลคะ ฝรั่งใช่ไหมคะ โอเค เขียนลงไปเลย ต่อไป 1 2 3 4มีอะไรที่มีเท่ากับมะม่วง ก็คือชมพู่นั่นเอง เขียนลงไปเลย เสร็จแล้ว โอเค ใครทำตามไม่ทันย้อนคลิปกลับไปทำได้นะคะลูก โอเค สำหรับวันนี้ก็จบแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้าง ทำได้อยู่นะคะ โอเค แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปแล้ว บ๊ายบาย